ที่สุดอะ <laughs> อ่ะไปเอาไปให้ป๊าแกะให้ <laughs> นิดนึงโชว์นิดนึงโชว์เรียกแขก <laughs> ไปดูเหตุการณ์ก่อนที่จะมาร้านเพื่อนแม่โอกันค่ะ ทำอะไรตรงนั้น ไปยืนทำอะไรตรงนั้นวนเวียนไปหาแต่คางอ่ะ ไปนอนเลยมันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยละเมอขึ้นมาป่ะ ละเมอขึ้นมาจากนอนเวรหรือเปล่าเนี่ย ฮะ ฮะทำไมงี้อ่ะ ละเมอหรือเปล่าเนี่ยไปดมดมสูดสูดเมื่อกี้เนี่ยแม่เห็นนะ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  นะนะ ทำไมทำไมมาไม่มีรูให้เข้า ทำไมทำไม ทำไมเนี่ยเอาคางมาเกยดิเอาคางมาเกยก่อน เอาคางมาเกยก่อน โอ้ยขนาดนี้แล้วจะไม่ให้ได้ไงเนี่ย น่ารักขนาดเนี้ยไหนดูดิลูกสาวคนสวยเนี่ย น่ารักขนาดนี้เลยอาจะกินอะไรไปหยิบมา ไปหยิบมา มันเอานี่อีกแม่ก็ต้องมานั่งตัดอีก ดูดิได้ไหม เลือกเห็นปะมันอยากกินอะไรมันหยิบเองเลือกเองนะ เอามาให้แม่ เออ อ่ะหนูมานั่งตรงรอข้างล่างมานั่งรอนั่งรอก่อนเดี๋ยวแม่แม่แกะก่อนไม่ต้องขนาดนั้นคอยดีๆคอยดีๆโอ้ยทุกปาก ทำไมขนาดนั้น ฮะ เอ้า ไปเลยอ่ะเดี๋ยวถือให้ ไม่ถืออย่างนี้นะก็กินเข้าไปทีเดียวเลย เนี่ยค่อยๆแทะมันจะได้ขัดฟันด้วย เออเออเอาไป ถอยออกมาจากโต๊ะทำงานแม่ ถอยออกมาแล้วไปนอนได้แล้วพอนะอย่าอย่าให้แล้วไป ไปนอนกลางวัน อย่ามาทำเป็นไม่รู้พอ นอนกลางวันได้แล้วเข้าใจเปล่า นั่นแหละเก่งมาก เออ จะพาไปเล่นน้ำก็แม่ก็ขี้เกียจเป่าขนแม่ไม่ค่อยสบายตัวเท่าไหร่ รู้ป่ะเดี๋ยวไข้แดกแม่เออก็นอนอยู่นี่แหละ กินน้ำกินน้ำ เออกินน้ำแล้วก็ไปพักผ่อน เข้าใจ กินน้ำแล้วไปนอนเลย เข้าใจนะ บอกขา หนูลุกมาหาแม่ได้ไหมลุกมาให้แม่หอมหน่อยได้ไหมคะ เร็ว ลุกมาให้แม่หอมหน่อยแล้วแม่ก็ตื่นแล้วแล้ว ลุกอึ๊บ อึ๊บ อ่ะลุกมาให้แม่หอมหน่อยแล้ว อืม อืมนี่ลูกหมา อ่ะเดี๋ยวรอแม่เก็บที่นอนก่อนนะนะแล้วแม่เก็บไว้ให้จมูก โอ้ย อืม อืมอ่ะไปรอแม่เก็บที่นอนก่อน ไป รอแม่เก็บที่นอนไงไม่ต้องทำหน้างอเดี๋ยวให้ขนมอ่ะเก็บที่นอนให้เรียบร้อยก่อน ไปไปรอ ไปรอก่อนเดี๋ยวก่อน <laughs> ทำไมอ่ะอยากกินเลยเหรอ ขอเก็บที่นอนก่อนให้เรียบร้อยก่อนนะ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 เห็นไหมหนูก็ง่วงอ่ะไปรอแป๊บหนึ่งไปรอแป๊บหนึ่งห้านาทีห้านาทีปะไปรอที่นอนก่อนเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ไปแล้วอึ๊บอึ๊บเออรู้แล้วเดี๋ยวให้ไปไปรอก่อนไปรอก่อน อ่ะไปไปรอ ไปค่ะไปหยิบตุ๊กตาสีม่วงตัวนั้นแล้วก็ไปรอเลยตุ๊กตาด้วย พาเพลิน เอาตุ๊กตาด้วยสิ มาเอาตุ๊กตาตัวหนึ่งตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ นี่นี่ในตะกร้าในตะกร้าไม่เอาลูกมาทางนี้ในตะกร้าสิ ในตะกร้า นี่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  เหม็นอะไรยังไม่ได้ฉีดอะไรเลย มา มาทางนี้ นี่ไงสีม่วงอ่ะสีม่วงอ่ะ สีม่วงสีม่วง เย่เย่เยสนั่นไง อ่ะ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 ก็ได้เอาไป เออจะว่าเรื่องมากอีก อ่าฮะ เนี่ยที่จะให้หยิบอ่ะพอให้ชิ้นใหญ่เห็นไหม เนี่ย ให้ชิ้นใหญ่ๆเนี่ยเออ อ่ะแล้วหนูรอแม่ใส่ของใส่เสื้อผ้าแป๊บหนึ่งเอาถุงนี้ลงไปเศษขนมเออ เดี๋ยวปิดแอร์แป๊บหนึ่งอย่าโวยวายนะโวยวายนะปิดแอร์ก่อน เออเฮ้อเอามา ไป อืม ไปค่ะ ไปค่ะ มา หยุด ชามก็ไม่รู้อยู่ไหนไปขี้ก่อนไปไปขี้ให้เรียบร้อยเดี๋ยวแม่ทำให้ข้าวอ่ะไปเลยแม่รู้ว่าพาเพลินนู่นไงชามอยู่ที่ศาลพระภูมิอ่ะ เอาไปทำไมเอาไปขอพระภูมิเหรอ โอ้โห เดี๋ยวนี้ อะไรนะลิอาจขนาดนั้นเลย เอามาได้ไหม มันเป็นอะไรอ่ะมันมีน้ำเหรอ ไหนแม่ดูดิไปเลยนู่นวิ่งไปนู่นเลย มาเดินมา เอานี้โรยให้ลูกได้ปะคะเนี่ยในถุงอะ ถ้าเพิ่นให้ป้าลอยนี้ให้โรยนี้ให้ก่อน
ก่อนเดี๋ยวเลยก่อน
ไม่ทันละ เออรอก่อน รอก่อนไม่ได้หรอ อ่ะไป ไปไปไป ไปดูสิไม่มีใครอยู่แล้วนะมืดตื้อแล้วไป ไปขึ้นบ้านร้อนแล้วไม่มีใครเขาอยู่แล้วไป เชิญเชิญไปเลยนางงาม เรียบร้อยหลังจากกลับมาจากนู่น ไปนั่ง เล่นน้ำร้านเพื่อนแม่มาก็เข้าบ้านนอนได้แล้วมา เชิญนี่ ไป ไอเขามาแล้วเหรอ ไม่ใช่แล้วใช่เหรอ หูฝาดแล้วป้าจันก็อาบน้ำ ไม่ใช่หรอก พาเพลินโอเวอร์อีกแล้ว ถ้าใช่ก็เปิดเข้ามาลูกไม่ไหวแล้วเนี่ย เห็นไหมไม่ใช่บอกแล้วป้าจันโธ่มานอน มานอนรอก่อนเขายังไม่ขึ้นหรอก เขาซ่อมรถอยู่โถโถถัง เออ ให้ดีไหมเนี่ย อ้าว ไปรอสิรอตรงไหนอะ อ่ะไปรอ เร็วไปรอเดี๋ยวให้ก่อนนอนเร็วเร็วเร็ว อ้าวเชิญเชิญเออทำหน้างงงงแงงแงงงังงัง เออเฮ้ออ่ะสวัสดี เอออีกทีหนึ่งดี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  น่ารักน่ารักเออสวัสดี วัน อ่ะ กินเยอะเนี่ยวันนี้สติ๊กทั้งสองแท่งเออ เออพอเลยพอเลยไป แค่นั้นแหละ ราตรีสวัสดิ์ไม่ต้องงง bye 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 ไม่ต้องมองป้าเขาไม่ให้แล้ว เออนอนแล้วป้าเขาจะอาบน้ำแล้ว ไม่เอาจะเอาอะไรอีก <laughs> ไม่ต้องเก็บแล้วไม่ต้องงุนง่าน ไม่ต้องงุน <laughs> เอาสติ๊กวันนี้กินมาแล้วสองแท่งไม่ให้แล้วพอ bye bye ค่ะ แปรงฟันเสร็จแล้ว นี่ นี่นะคะยาสีฟันของคุณนายพาเพลินนะหอมสะอาดแล้วโอเค โอเค นี่ เห็นไหมนี่นะคะยาสีฟันของคุณหนูพาเพลินนะคะ นี่นะคะใช้ปอกนิ้วแบบนี้แปรงนะคะอ่า อ่ะแปรงฟันเสร็จแล้ว แล้วก็กินขนมค่าแปรงฟัน แล้วจะได้ประโยชน์อะไร เดี๋ยวพี่หมอเขาก็บ่นเอา เข้าใจไหมเนี่ย อ่ะไป แล้วก็เข้าที่ได้ เออ โอเค